สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนพฤศจิกายน 2567 เงินจะเข้าบัญชีในวันไหน วันที่เท่าไหร่ เข้าเท่าไหร่ ไปฟังกันให้ชัดๆ กันเลยนะคะ ค่ะ สำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยปกติแล้วกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ โอนเงินให้กับผู้สูงอายุ เงินจะเข้าบัญชีภายในวันที่ 10 ของทุกเดือน หากวันที่ 10 ตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ กรมบัญชีกลางจะโอนก่อนวันหยุดนั้นๆ มาดูเดือนพฤศจิกายน 2567 ค่ะ ซึ่งวันที่ 10 ตรงกับวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้สูงอายุ โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ เงินจะเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ 8 เดือนพฤศจิกายน 2567 ค่ะ ก็คงจะตามขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะ ช่วงอายุ 60-69 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 บาท ช่วงอายุ 70-79 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 700 บาท ช่วงอายุ 80-89 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาทนะจ๊ะ ในส่วนเบี้ยยังชีพค่ะ จ่ายถ้วนหน้าแบบถ้วนหน้า 1,000 บาทนะคะ ค่ะ ตามที่มติคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐค่ะ ก็มีมติไปแล้วเมื่อต้นปี 2567 ก็คือตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมาค่ะ ก็คงจะต้องรอคณะกรรมการชุดใหญ่และมติ ครม. ว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรค่ะ ก็ผอ.น้อยเองก็ติดตามข้อมูลข่าวสารให้อยู่โดยตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะ ก็คงจะต้องรับตามขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ก็วันศุกร์ที่ 8 เดือนพฤศจิกายน 2567 ค่ะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ ก็จะเข้าบัญชีของผู้สูงอายุนะจ๊ะ ค่ะ ในส่วนท่านใดที่มีอายุครบ 70 ครบ 80 หรือครบ 90 ปีขึ้นไปค่ะ ที่จะมีการปรับเพิ่มขึ้นเบี้ยยังชีพจาก 600 บาทเป็น 700 บาท จาก 700 บาทเป็น 800 บาท จาก 800 บาทเป็น 1,000 บาทนะจ๊ะ ซึ่งอายุครบเมื่อเดือนตุลาคม 2567 ตามขั้นบันไดค่ะ ก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน 2567 ค่ะ ก็ไปอัปดูบัญชีของท่านนะจ๊ะ ในส่วนที่ช่วงอายุถึงตามขั้นบันได ตามที่ผอ.น้อยได้นำเรียนประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะจ๊ะ ค่ะ หรือท่านใดที่จะแสดงความคิดเห็น ค่ะในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะในช่วงนี้ค่ะก็ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยค่ะ ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบ ทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ